สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 18 เมษายน 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 พุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 16:32 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ เขตหนองจอก ทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 พุทธศักราช 2568 โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประเสริฐยามันผู้ชนะเลิศการทดสอบกอรีในงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1440 อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนายมานิตทองแสงผู้แทนคณะกรรมการจัดงานให้ความหมายภาษาไทยและนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีกราบบังคมทูลชีวประวัติของศาสดามุฮัมมัด โดยเป็นงานฉลองสำคัญของชาวไทยมุสลิมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อรำลึกถึงเกียรติประวัติเชิดชูคุณธรรมคำสอนและร่วมกันสดุดีแก่ศาสดามุฮัมมัดมุ่งมั่นและสร้างความตระหนักในการน้อมนำคำสอนและแบบฉบับอันประเสริฐยิ่งของศาสดามุฮัมมัดมาเป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดความรักและความสงบสุขแก่มวลประชาชาติ สำหรับปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 59 ระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 เมษายนนี้ โดยสำนักจุฬาราชมนตรี สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด สมาคม มูลนิธิ โรงเรียน องค์กรมุสลิม องค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อนำเสนอเกียรติคุณของศาสดามุฮัมมัดผ่านนิทรรศการทางวิชาการและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะองค์อัครศาสนูปถัมภกและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยมุสลิมเสมอมา รวมทั้งเพื่อแสดงกิจกรรมศิลปะและวัฒนธรรมอิสลามที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตมุสลิมที่บูรณาการกับสังคมไทยมาช้านาน จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายประเสริฐรามันผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปชายและนางสาวดารามูตะศรียะมูดีผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปหญิงประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1440 หรือพุทธศักราช 2562 พระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายอดัมแวแมะผู้ชนะเลิศการประชันเสียงนกเขาชวาและพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงาน โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสในพิธีเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446
ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความยินดีที่ได้มาร่วมในพิธี งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยในวันนี้ การที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้น นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงศรัทธาและเจตนารมณ์ที่จะรำลึกถึงเกียรติประวัติอันประเสริฐของท่านนบีมูฮัมมัดแล้ว ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะน้อมนำจริยวัตรอันงาม และหลักธรรมคำสอน ของท่านนบีมูฮัมมัด มาเป็นแบบอย่าง และแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วย หากชาวไทยมุสลิมทุกคน พร้อมใจกันประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ และร่วมกันสร้างความรู้ความเข้าใจ ในหลักการของศาสนาอิสลาม อย่างถ่องแท้ถูกตรง ก็จะอำนวยประโยชน์ทั้งแก่ชีวิต ของแต่ละคน และสังคม ประเทศชาติ ซึ่งมีความแตกต่างหลากหลาย อันจะเป็นการสดุดี เกียรติคุณของท่านนบีมูฮัมมัดได้อย่างดีที่สุด ได้เวลาสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดงานมาลุกกลางแห่งประเทศไทยประจำปี ฮิจเราะห์ศักราช 1446 ณ บัดนี้ ขอให้การจัดงานดำเนินลุล่วงไปด้วยดี และสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ทุกประการ
ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประสานศรีเจริญประธานฝ่ายพิธีการศาสนาอ่านบทร้อยแก้ววันประสูติองค์พระศาสดาเป็นภาษาอาหรับ จากนั้นนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีนำกล่าวดุอาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์พร้อมอ่านบทสดุดีพระเกียรติคุณและการประสานเสียงจากคณะกรรมการอิสลามและอิหม่ามประจำมัสยิดต่างๆจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆอาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาทศมราชามหาวชิราลงกรณ์ประกอบด้วยสายธารแห่งน้ำพระราชหฤทัยดุจมหาชลาลัยบรมราชจักรีวงศ์ฉายภาพพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีโฟโต้บูธโครงการพระราชดำริที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นิทรรศการการสร้างความเชื่อมั่นฮาลาลของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์และการบริการฮาลาลผ่านแนวทาง 2 AI ประกอบด้วย AI1 คือการฝึกฝนและปฏิบัติจริงในทุกมิติของงานด้านฮาลาลเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญและความเข้าใจเชิงลึกในการกำกับดูแลและพัฒนาระบบฮาลาลอาทิ นิทรรศการสมุนไพรศาสดาจัดแสดงตัวอย่างสมุนไพรที่มีการกล่าวถึงในอันหะดิษที่เป็นความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามแนวทางของศาสดามุฮัมมัดอาทิฮับปัตตุสซาวดะหรือเทียนดำและอินทผลัมรวมทั้งนิทรรศการความรู้รอบเรื่องมาตรฐานฮาลาล ส่วน AI2 คือการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการดำเนินงานฮาลาลเพื่อให้ระบบฮาลาลสามารถพัฒนาได้อย่างมั่นคงและสอดคล้องกับหลักการศาสนาอาทินิทรรศการแสดงการติดตามความพึงพอใจและความเชื่อมั่นของผู้บริโภคผ่านแอปพลิเคชันฮาลาลรูทเพื่อส่งเสริมความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ฮาลาลของผู้บริโภคผ่านกิจกรรมต่างๆ